ใจบ่ได้ดอกสิให้เดินถอยออกมา ตลอดเวลาที่ห่างกันก็มีแต่เจ้าผู้เดียว อยากเอิ้นอายว่าสู้ย้อนอายบ่ฮู้จึงมาของเกี่ยว ซื่อตรงจนหมดทางเลี้ยวหลุดโค้งหัวใจบ่ได้อีหลี อายทำหน้าที่เหมือนสามีเหมือนเขาทุกอย่าง แต่อายนะ
มันต่ำกว่าบ่ต่ำบ่
ตั้มแล้ว
เอาฟังอีกบ่
เสียงมันในขนาดถึงแล้วเสียงเขานั่น
ถือป่ะ
มันต้องธรรมดามันต้องตีไว้เนี่ย
อยู่กับกล่องนะครับ
เพลงซ่าเด้อเอาลอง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 ไหม อ๋อ ตั้ง
บ่แม่นบ่แม่น
บ่ต้องมันเดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะก่อน มันจะไว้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 ซ่าเด้ ใจ บ่ได้ดอกจึงได้เดินถอยออกมา นี่ก็ในตอนนี้คนในค่าปากได้อยู่ ยังทำใจ บ่ได้ดอกจึงได้เดินถอยออกมา ตลอดเวลาที่ฮักกันมีแต่เจ้า ตลอดเวลาที่ฮักกันก็มีเจ้าแต่ผู้เดียว อยากเอิ้นอายว่าสู้ย้อนอายบ่ฮู้จึงมาของเกี่ยว ตรงจนหมดทางเลี้ยวลูกคงหัวใจบ่ได้อีหลี อายทำหน้าที่เหมือนสามีของเขาทุกอย่าง แต่อายมาที่หลังคนในทะเบียนสมรส เจ้าตัวว่าเจ้าโสดและทรยศคนนอนข้างกาย ลอบมานอกใจจนไทยบ้านเอิ้นบักสาบสว ลอบ มานอกใจจนไทยบ้านเอิ้นปากสาดสวง ผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้าบ่เป็นบ่เคยเป็นสองว่าลองไผบ่เคยเป็นสองว่าลองไผ แต่นาในวันนี้แต่ว่าในวันนี้ทำหน้าที่ ร้องไห้ทำหน้าที่ ร้องไห้ ผัวเจ้าเมื่อผัวเจ้าหูว่านอกใจสิให้อายอยู่จังใดนอนาง สิให้อายอยู่จังใดนอนาง สโลสโลแต่งมั้งสโล ผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา ผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้าบ่เคย แต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้าบ่เคยเป็นสองรองใคร แต่นาในวันนี้ได้ทำหน้าที่ร้องไห้ เมื่อผัวเจ้าหูว่านอกใจ สิให้อายุจังได้นอนาง นั่นเนี่ยคือแล้วคือแล้ว เอาไปมา คือว่าบาดดิ ดังนี่เลยเด้อบาดดิ สารพันสารพันนะ
เอาดูเอาแบบเก่าหันมึงดูเอา
อังกอเกาะ
เอา intro เขามาใส่ดูเอา
อินโทษสิ
เอาดนตรี intro เขามาแล้วก็เขาสารพันมึงดูเอา
อ๋อนั่นเตี้ยมั้งแต่งแต่งเอาเห็นมั้ง
เอาใส่ คือแล้วคือแล้วว่าหัน
เอาจังอินโทรมา แหม แต่แต่อีกแต่แต่เอาสองรอบแต่งแต่งเออ แต่ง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  จับต้องใจบ่ได้ดอกสิให้เดินถอยออกมา ตลอดเวลาที่หักกันก็มีเจ้าว่าผู้เดียว อย่าเอิ้นอายว่าสู่ย้อนอายบ่หูจึงมาของเกี่ยว ซื่อตรงจนหมดทางเลี้ยวดูโคงว่าใจบ่ได้อีหลี อายทำหน้าที่เหมือนสามีของเขาทุกอย่าง แต่ว่าอายมาที่หลังคนอยู่ในทะเบียนสมรส เจ้าตัวว่าเจ้าโสและทรยศคนนอนข้างกาย หลักลอบมานอกใจจนไทยบ้านเอิ้นบักสาดสวย ลักลอบมานอกใจจนไทยบ้านเอิ้นบักสาดสวย ผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้าบ่เคยเป็นสองว่ารองไผ บัดนี้ได้ทำหน้าที่ร้องไห้ เมื่อลูกผัวเจ้ารู้ว่าเมื่อผัวเจ้ารู้ว่านอกใจสิให้อายอยู่จังใดนอนางสิให้อายอยู่จังใดนอนาง แตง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  แตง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  ผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้าบ่เคยเป็นสองว่าลองไป แต่ในวันนี้ได้ทำหน้าที่ร้องไห้ทำหน้าที่ร้องไห้ เมื่อผัวเจ้าหัวนอกใจสิให้อาอยู่จังใดหนอนาง สิให้ อ้ายอยู่จังใดน้อนาง แต่ละแต่งแลนแต่เร็ดแดนแต่
เพลงอย่างน้องอะ
ผมเขาเวียดนามตัว ว่าน้อนางนี่เนี่ยมันลงมาสนิทเนี่ยยังไงน้อนางแต่ละแต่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  แต่ละแต่ละแต่แต่ละแต่แต่แต่ละแต่ละแต่ละแต่แต่แต่ละแต่ละ
โอ้ย
สู่คนนี่เป็นช่างแต่เด็ก สู่คนเพ่งเนี่ย
ตั้งใจสู้เลยซั่นตั่ว
ทำยังทำใจวันใดดอกเสียงให้เดินถอยออกมา ตลอดเวลาที่หักกันก็มีแต่เจ้าผู้เดียว อย่าเอิ่นอ้ายว่าสู้ย้อนอ้ายบ่หูเลยมาของเกี่ยว ซื้อตุงจนหมดทางเลี้ยวหลุดโค้งหัวใจบ่ได้อีหลี อ้ายทำดีทำหน้าที่สามีเหมือนผัวเขาทุกอย่าง ผิดแต่อ้ายมาทีหลัง ในทะเบียนสมรสคนในทะเบียนสมรส ผิดแต่อ้ายมาทีหลังคนในทะเบียนสมรสเออเจ้าตัวว่าเจ้าโสดแล้วกันทรยศคนนอนข้างกาย ลับหล่อมานอกใจจนไทยบ้านเอิ้นอ้ายว่าบักสัตว์สัว เออผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ว่าในวันนี้ได้ทำหน้าที่ ห้องให้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเมื่อผัวเจ้าหูว่านอกใจ สิให้อ้ายไปอยู่ไสนอละนา สิให้อ้ายไปรีคอไก่ทีละนา โอ้ย
สัพเพเหระ
แต่แต่นั้นแต่ ทำใจยังทำใจบ่ได้ดอกสิให้เดินถอยออกมา ตลอดเวลาที่หักกันก็มีแต่เจ้าผู้เดียว อย่าเอิ้นอายว่าสู้ยังอายบ่ฮู้จึงหาของเกี่ยว ซื่อตรงจนหมดทางเลี้ยวหลุดโค้งหัวใจบ่ได้อีหลี
ลืมเนี่ยเหรอเนี่ย
แต่อาย
เอา เอาเอาเห็นไหม เปิดไฟย้ายเปิดไฟ
ได้ทำหน้าที่สามีคือเขาทุกอย่าง คิดแต่อายมาทีหลังคนในทะเบียนสมรส เจ้าตัวว่าเจ้าโซและทรยศคนนอนนอกกาย ลักลอบมานอกใจจนทั้งบ้านเอิ้นบักสาดสัวจนทั้งบ้านเอิ้นบักสาดสัว ผัวนอกทะเบียนสมรสผัวนอกทะเบียนสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แค่ทำหน้าที่ว่าเจ้าบ่เป็นสองว่าลองใคร แค่ทำหน้าที่ว่าหากเจ้าบ่เคยเป็นสองว่าลองใคร แต่ในวันนี้ทำหน้าที่ ร้องไห้ เมื่อผัว เจ้าหัวนอกใจสิให้อายอยู่จังใด น้อนาง สิให้อายอยู่จังใดน้อนาง แต่ละแต่ละตัน ทำใจบ่ได้ดอกสิให้เดินถอยออกมา ตลอดเวลาที่หักกันก็มีเจ้าผู้เดียว อย่าเอิ้นอายว่าสู้ย้อนอายบ่ฮู้จึงเดินข้างเกี่ยว อายนั้นบ่ฮู้ยังมาโลมาของเกี่ยว สื่อตรงจนหมดตั้งเลียวลูกโหหัวใจบ่ได้อีหลี ทำหน้าที่คือสามีเป็นสามีคือเขาทุกอย่าง ตัวว่าเจ้าโสด โอ้ยคุณไก่มาขึ้น โอ้ยมันไก่มา
เริ่มเอ็นแล้วเริ่มเอ็นแล้ว
แต่อาย มา ที่แต่อายมาที่หลังที่แต่อายมาที่หลังคนในทะเบียนสมรส เจ้าตัวว่าเจ้าสู้และทรยศคนนอนนอกกาย แล้วทรยศคนนอนข้างกาย หัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้าบ่เคยเป็นสองว่ารองไผบ่เคยเป็นสองว่า รองไผ แต่วันนี้ทำหน้าที่ร้องไห้ เมื่อผัวเจ้ารู้ว่านอกใจสิให้อายุจังใดน้อนาง ที่ให้ อายุจังได น้อ นางแต่ละแต่ง